สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอด Follow ยอดการติดตามเพิ่ม ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย
ในตัวเว็บ kmm T H ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm T H นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้เลือกเป็นเพิ่มติดตามโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะ จะเป็นความเร็วคุณภาพการรับประกันนะคะ ที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็น ห้าศูนย์สองหก นะคะ จะเป็นตัว เก้าสิบหก บาทต่อพันการติดตามเลยนะคะ ถูกมากๆเลยตัวนี้ ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง ตรงนี้ก็จะเป็นการรับประกันความเร็วนะคะ คุณภาพก็อยู่กันตรงนี้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ จากโพสต์ในการจะใช้บริการนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา เก้า บาทเองนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งกันไปได้เลย ระบบกระเด้งมาแล้วนะคะ คุณได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ เป็นพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้านี้ทั้งหมดเลยคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ออเดอร์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะรอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตัวนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอด Follow ยอดผู้ติดตามบนโปรไฟล์ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm T H กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ ในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ลองเลือกไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ การใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะ แค่นี้ก็เติมยอดกันได้แล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ